เสียง สวัสดีครับเร็วขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับแม่ๆก่อนเร็ว กันมันสิกระเวง ทำเร็วทำก่อนทำ เร็ว ทำออกกล้องด้วยเออไม่กินแล้ว ทำเลย แล้วเป็นตัวโว้ไม่กิน
เห็นไหม ถ้าไม่กินก็คือไม่กิน
ถ้าไม่กินมัน
กินไหม
เออนี่สีขาวเราสีขาวดู สีดำหน้าไม่กินนะครับสีม่วง แต่ เออ หอมใบเตยบ่ ดมตัวเจ้า
ลองดูลองดู ลองดู
เออนี่ กินแล้วเอาแล้ว โอ้โห คนดูคนในนี่ โอ้ยจะโชว์ง่ายจะโชว์ง่าย
เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตก
ดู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  จ่าย อะไรป๊อบนี่นี่เออ น้ำจานอีกขวดนะ
ไม่กินนะคะไม่กิน
ไม่กินครับผม
โอ้ไม่รู้จักของอร่อยหมดละ
จะก็มาลอยเรื่องนี้
ไม่ชอบบอก เอ๊ะคนเก่งเลย นึกว่าน้ำมะพร้าว
รู้จักของอร่อยแล้วนี่
อ๋อคนเก่ง
แล้ว
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มเหมือนน้ำเมย์หน่อยสิ อ่ะยิ้ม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  ยิ้มเร็ว ยิ้มเร็ว เออเออเออ เออ กินบอก ให้แม่ซากุระกินดูสิ
กินนะคนกินแล้วเนาะ
บอกกินก็คนกินแล้วข้าวหลามเนี่ย กินทั้งคนทั้งสร้างเลย กินหัวไม่กินหมดละ โอ้ แหลก ซากุระกินนะคะแม่ซากุระกิน บอกกิน ไม่กินก็ไม่ต้องกินเลยละฝืนไปทำไม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมกินนู้นเอาไหม
เอาอีกเอาอีกอ่ะ กินไหม อ่ะอ่ะ
ลุงครับลุง
อ่ะอ้าวกิน
ไม่กินนั่น
อ้าวลอง ไม่กินอ้าว
อยากติดกิน
โอ้โห โอ้ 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 บ่มักบ่
กินส่วนน้อยครับ
กินค่ะแต่กินยังลองนะของใหม่ของใหม่
กินเยอะ
ของใหม่
ใส่จะ
รสชาติยังไม่คุ้นบ่ นั่นแหละ ในบอลอยู่ไหนเอาในกระเป๋า นี่บอลอยู่นี่นี่ นะนี่ ไอ้บอลในกระเป๋าเอง
มานี่มานี่ ขึ้นมาขึ้นมาลุกลุก ลุกลุก เอ๊ะซาจั่ว ซาจั่วเออเออ เออ
ได้น้ำมะพร้าวมาจากสมลังคาเขียวกินเก่งมากเลยนะคะกินหมด กี่ขวดก็กินหมดแต่เราไม่กลัวเขา จกนะคะเพราะว่ากินเยอะก็ไปก็ไม่ดีนะคะช้างยังเล็กอยู่
เออ ดีน้อยนี่นี่นี่ นี่เรากินแล้วเสือในเสือ
แต่ไอ้สปักเทดานอนเนี่ย
จะว่าตัวมับ
เออ ไอ้สว่าครับ ไปเอาบอลมาให้น้องเล่นหน่อยไหม เนาะ อยากเล่นบ่ล่ะ
เนี่ยก็วัน
มาเล่นเป็นเพื่อนผมหน่อย มาเล่นก่อน มาเล่นก่อนกัน
มันเที่ยว
ไปใส่อยากเล่น
มันเที่ยว
กินเนะโมงแล้วเนี่ย
10 โมงกว่าแล้ว
สิบแล้ว
ไง ไง บายไม่เล่นด้วยหรอก มาดูก่อนดูก่อน
นี่สี่
งามันงามันนะ
สังกัดไอ้รอแล้ว
ดูก่อน เยอะอะไรนี่กู งานเลยกันนาย
มาหรือขนายเออ ขนายมั้ง
เออ
ขนายโอ้โห
เออดูก่อน
โอ้ดู นี่นอนนี่
อันนี้เหนียวมากเลยนะครับ
เหนียวมากเลย เป้ไอแพ้แพ้แพ้
ก่อน
ดูขาดูขา
อย่าดื้ออย่าดื้อทำให้ดื้อหรอก ทำให้ดื้อหรอกไม่เล่นไม่เล่น เอาละ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณก่อนบุญซุ้ม
คุณป้าต้อยนะคะที่
ขอบคุณก่อน
ได้ ฝากข้าวหลามมากับแม่ควานน้องน้ำหมูเอามาให้นะคะขอบพระคุณมากๆครับผม ทูนหัวยังไม่คุ้นนะคะยังไม่ชินยังไม่เคยกินอาหารแปลกๆแต่มีซากุระกินนะคะ
เรามาโกตาโกมัวไว้
ไอ้งัก กันเขาเริ่มมันเอาพอ ขอบคุณครับ ไอ้เราตัดทุง ทุนหัวขอบคุณและ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณป้าต้อยนะครับ
ขอบคุณครับเลยขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับป้าต้อยขอบคุณป้าต้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องเลย ขอบคุณครับเอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และ กดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ